ครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แผนรายได้ของบริษัท indeem นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงดูคลิปที่หนึ่งไปแล้วเนาะนะครับที่ผมโชว์รายได้ให้ดูแต่ละสัปดาห์นะครับว่าผมได้สัปดาห์ละเท่าไหร่นะครับซึ่งแบบมันเยอะมากทุกคนอาทิตย์ละ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น หนึ่งแสน อย่างเงี้ยมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับหลายๆท่านอาจจะแบบไปเจอที่อื่นนะแต่สำหรับผมคือหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับก็ รู้จักแค่บริษัท indeem นะครับที่สามารถที่จะทำให้ผมมีรายได้แบบนี้อ่ะมาดูกันว่า วิธีการสร้างรายได้อาทิตย์ละ หกหมื่น อาทิตย์ละ หนึ่งแสน มันทำยังไงนะครับก่อนอื่นอยากแนะนำผู้ชายคนนี้ให้รู้จักนะครับก็คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะครับก็คือบริษัท indeem เนี่ยเป็นของคุณก้องนะครับ คุณก้องเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นคนอยู่ในสื่อนะครับอยู่ในวงการบันเทิงนะครับเป็นนักธุรกิจระดับต้นๆของประเทศเขาไม่ทำธุรกิจผิดกฎหมายไม่ทำธุรกิจสีดำแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมั่นใจว่า indeem เนี่ยถูกกฎหมายแน่นอนนะครับซึ่งคุณก้องเนี่ยเป็นประธานของบริษัทมัสลูม มัสลูมเป็นบริษัทที่ผลิตรายการทีวีนะครับซึ่งผลิตมาแล้วกว่าร้อยรายการเช่น รายการดังๆตอนนี้นะครับก็จะเป็นรายการอายุน้อยร้อยล้านซึ่งสัมภาษณ์คนสำเร็จมามากกว่า สามพัน คน รายการก้องสตอรี่นะครับคุณก้องทำธุรกิจหลายตัวมากๆแล้วก็หนึ่งในธุรกิจที่คุณก้องทำก็คือบริษัท indeem กรุ๊ปนี่แหละนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับทีนี้อย่างที่บอกไปนะครับการทำอะไรก็ตามนะครับ สำคัญมากๆคือเรื่องกฎหมายนะครับทำไปแล้วได้เงินเยอะแต่ งานนั้นไม่ถูกกฎหมายผมคนนึงแหละขอบายนะครับไม่ขอทำแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอินดีมก็ต้องถูกกฎหมายนะครับซึ่งได้รับใบอนุญาตทางสำนักงานกฎหมายก็คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือเรียกสั้นๆว่าสคบ นะครับแล้วก็ออฟฟิศนะครับของอินดีมมีที่ตั้งชัดเจนอยู่ที่โครงการ AdWork เกษตรนวมินทร์นะครับเราไม่ต้องเดินทางอบรมนะแต่เนี้ยผมมาเล่าให้ฟังว่าเขามีสำนักงานมีออฟฟิศนะครับชัดเจน อ่า ความมั่นใจอีกหนึ่งความมั่นใจคือ ถ้าอินดีมไม่ดีจริงทุกคนไปออกรายการเหล่านี้ไม่ได้เพราะมันเป็นรายการมาตรฐานระดับประเทศนะครับเช่นรายการเพชรรามารายการ Today Show รายการอายุน้อยร้อยล้านรายการตีสิบเดย์นะครับรายการก้องสตอรี่แล้วยังออกหนังสือพิมพ์อีกหลายฉบับนะครับแล้วก็สำหรับคนที่จะสมัครอินดีมนะครับจะต้องมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งสมัครได้ทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับ ในตอนแรกนะครับเราจะมีค่าสมัครแรกเข้าอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะแล้วก็ปีต่อๆไปเราจะมีการต่ออายุสมาชิกกันอยู่ปีละสามร้อยบาท ส่วนท่านใดที่สนใจตอนนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทไม่ต้องจ่ายเลยนะครับ ก็สมัครฟรีเข้ามาแล้วก็มาทำการเลือกซื้อแพ็กเกจไซส์เพื่อเอาไว้รองรับรายได้ของเราในแต่ละวัน นะครับรายได้ของเราจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับซึ่งต้องออกตัวก่อนนะว่าอินดีมไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ถ้าแชร์ลูกโซ่ผมไม่ทำนะครับเป็นรูปแบบของเครือข่ายหรือโครงข่ายผู้บริโภคที่เรามาทำงานร่วมกัน นะครับสร้างทีมร่วมกัน ทำงานกันเป็นทีมช่วยกัน นะครับไม่ใช่ว่าใช้แรงของเราในการทำงานคนเดียวผมบอกเลยว่าอาทิตย์ละ หกหมื่น ถึงอาทิตย์ละแสนเนี่ยถ้าให้ผมทำงานคนเดียวผมทำไม่ได้นะ นะครับเพราะผมเคยลองแล้วกลางวันทำงานประจำกลางคืนขับวินมอไซค์นะครับวันหนึ่งทำได้เต็มที่ก็คือแบบ วันละพันแปด พันเจ็ด แบบนี้นะครับไม่มีโอกาสมีรายได้แบบวันละหลักหมื่นหรืออาทิตย์ละ หกหมื่น ถึงแสนแน่นอนนะครับแต่ที่นี่เราสร้างทีมร่วมกันนะครับทีนี้ทุกคนสมัครเข้ามาจะมารวมอยู่ในผังนี้ผังเดียวเขาเรียกว่าผังไบนารี่สามเหลี่ยมพีระมิดนะครับแน่นอนครับถ้าสมมติว่าพี่สมัครเข้ามานะครับพี่ก็จะมาอยู่ในผังนี้นะครับมาอยู่ในทีมของผมมาอยู่ในทีมของเราชาวอินดีม รูปแบบการสร้างรายได้คือแผนข้อหนึ่งคือแผนค่าจับคู่ ใครก็ตามที่เกิดขึ้นใต้องค์กรเราซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบนี้เรียกว่าหนึ่งคู่ ทางบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับจะจ่ายเงินให้เราอยู่ที่ สี่พัน บาท อ่าย้ำนะครับไม่สนใจว่าใครแนะนำมา สมมติว่าวันนี้เราสมัครเข้ามา มาอยู่ในองค์กรนะครับมีคนอยู่ข้างบนหัวเราแน่นอนนะครับคนบนหัวเราโยนคนลงมาต่อใต้ล่างเราซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบนี้ก็จับคู่จ่ายให้เราคู่ละ สี่พัน นะครับหรือตัวเรามีการประชาสัมพันธ์บอกต่อเพื่อนมาได้ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบนี้เราก็ได้คู่ละ สี่พัน หรือข้างล่างมีการแนะนำบอกต่อประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับเราก็จะมีรายได้คู่ละ สี่พัน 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 แบบนี้ นะครับจ่ายไม่จำกัดชั้นลึกนะครับมาหนึ่งคู่เราก็ได้ สี่พัน มาสองคู่เราก็ได้ แปดพัน มาสามคู่ เราก็ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน มาสี่คู่เราก็ได้ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับแต่เขาจะมี limit การจ่ายก็คือคู่ละ สี่หมื่น บาท นะครับรายได้ข้อนี้เราจะมีการคำนวณทุกวัน นะครับรายได้ข้อนี้เราจะมีการคำนวณทุกวันซึ่งคำนวณตั้งแต่วันจันทร์เป็นหลัก นะครับวันจันทร์มีเท่าไหร่เก็บไว้ในระบบอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็รวมยอดทั้งสัปดาห์แล้วเงินก็จะโอนเข้าบัญชีให้กับพวกเราทุกๆวันศุกร์อย่างเช่นวันนี้วันศุกร์นะครับที่แปดนะครับกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งผมได้อัดคลิปแรกไปแล้วนะครับเป็นคลิปที่โชว์รายได้ที่บริษัทอินดีมโอนเงินเข้าบัญชีให้กับผมจริงๆนะครับนั่นคือหลักฐานที่โอนจากบริษัทอินดีมกรุ๊ปจริงๆนะฮะก็รับรายได้กันทุกๆวันศุกร์ นะครับแผนข้อสองคือแผนซื้อซ้ำทำกำไรนะครับอย่างที่ผมพูดไปในในคลิปแรกนะครับว่าเราไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องขายสินค้าไม่ต้องเดินทางอบรม นะครับอาจจะมีคำถามว่า ถ้าตัวเราไม่ขายแล้วเขาจะเอากำไรตรงไหนมาขายให้เราคือตัวเราไม่ต้องขายแต่อินดีมเขาจะเป็นคนขายให้เรานะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าอินดีมเนี่ยเขามีสินค้าเป็นของตัวเองซึ่งสินค้าของเขาก็จะเป็นกลุ่มสกินแคร์กลุ่มอาหารเสริมและกลุ่มผลิตภัณฑ์ทั่วไป นะครับเมื่อบริษัทอินดีมขายสินค้าได้มีกำไรเกิดขึ้น อินดีมจะแบ่งกำไรมาให้เรายี่สิบบาท ต่อหนึ่งคนเนี่ยสมมติว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งนะครับชั้นที่สองจะมีสี่คนชั้นที่สามจะมีแปดคนคนที่อยู่ใต้ล่างองค์กรเราทั้งหมดย้ำนะครับไม่สนใจว่าใครแนะนำมาข้างบนโยนลงมาข้างล่างบอกต่อคนเหล่านี้คือคนของเราทั้งหมด นะครับจะรู้จักเขาหรือไม่รู้จักเขาก็ตามเขามีการซื้อสินค้าซ้ำซื้อจากไหนไม่ต้องมาซื้อกับเราเพราะเราไม่ได้ขายของเขาจะไปซื้อในระบบของเขาเองเมื่อระบบสั่งซื้อมันส่งไปที่ขนส่งบริษัท indeem indeem จะทำหน้าที่แพ็คของและส่งของแทนเรา นะครับเมื่อ indeem ขายสินค้าได้มีกำไรเกิดขึ้น indeem ก็จะแบ่งกำไรมาให้เรายี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบของทุกคนมีกี่คนคูณจำนวนคนไปเลยนะครับซึ่งจ่ายลึกสูงสุดยี่สิบชั้น นะครับยี่สิบชั้นเนี่ยมีคนอยู่ประมาณสองล้านกว่าคนนะครับซึ่งเยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมทำ indeem มาสี่ปีคนที่อยู่ใต้องค์กรผมมี หกพัน กว่าคนอยู่เลยนะครับซึ่งแบบบอกเลยว่าเต็มยี่สิบ ยี่สิบชั้นเนี่ยใช้เวลานะครับ ก็ รายได้ข้อนี้เป็นรายได้รายเดือนนะครับ indeem จะโอนเงินให้กับพวกเราในวันศุกร์ที่สองของเดือนถัดไปเป็นรายได้อีกก้อนหนึ่งนะครับ แม้โตข้างเดียวก็ได้เงินสมมตินะว่า ผู้นำเราหรือคนข้างบนหัวเราเนี่ยนะครับโยนคนลงมาต่อให้เราด้านขวาหนึ่งคน ด้านซ้ายเราแนะนำคนไม่ได้เลยหรือไม่มีใครมาต่อเลยถามว่าจะมีโอกาสได้เงินไหมมีแม้โตข้างเดียวก็ได้เงินนะครับข้างขวามีกี่คนก็เราก็ได้ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบของทุกคนนะครับลึกยี่สิบชั้นเหมือนกันนะครับเต็มยี่สิบชั้นเนี่ยข้างเดียวนะ มีคนกี่คนครับล้านกว่าคนเนี่ย นะครับก็ข้อนี้ได้เหมือนกันทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนดูข้อนี้ ดูตรงนี้ อ่าคนนี้ก่อน คนนี้คือคุณกัปตันทุกคน คุณกัปตันเป็นชาวสวนยางอยู่ภาคใต้กลางวันทำงานประจำ นะครับแล้วก็เลิกจากงานประจำนะครับงานประจำที่เขาทำก็คือเป็นพนักงานโรงแรมนะครับอยู่ที่ภาคใต้พอเขาเลิกจากงานประจำเสร็จเขาก็ไปกรีดยางต่อเป็นชาวสวนยาง แน่นอนครับชาวไร่ชาวสวนแบบเหนื่อยเนาะทำทำไร่ทำสวนมันมันมันก็เหนื่อยเป็นธรรมดา เขาก็มานั่งพักเหนื่อยอยู่ข้างถนน แล้วเขาก็เอาเวลาพักเหนื่อยนะครับมาทำ indeem ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้เขารับรายได้ไปสองล้านกว่าบาทแล้ว คนนี้เขาบอกว่าตัวเขาไม่เก่งการทำออนไลน์เลย ไม่เก่งแบบไหนไม่เก่งชนิดแบบว่าแคปหน้าจอก็ไม่เป็นอ่ะเออคนแคปหน้าจอไม่เป็นยังสามารถสร้างเงินได้เดือนแบบไม่ใช่เดือนรายได้สองล้านบาทนะครับเดือนหนึ่งก็แปดหมื่นบางบางเดือนก็แสนกว่าบาทเงี้ยเขายังทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ นะครับคนแคปหน้าจอไม่เป็นทำได้ตัวเรา นะครับผมเชื่อว่าทุกคนแคปหน้าจอเป็นกันทุกคนก็ต้องทำได้นะครับท่านต่อไปคือคุณ คุณบุญรอดนะครับเป็นชาวกัมพูชามาใช้แรงงานในประเทศไทย ทำงานโรงงานพ่นสีรถยนต์เงินเดือน เก้าพัน บาท สมัครเข้ามาร่วมทีม indeem เพราะเชื่อมั่นในคุณก้อง นะครับติดตามรายการอายุน้อยร้อยล้านมานานก็มาสมัครแล้วก็ทำงานนะครับบนโลกออนไลน์ปัจจุบันคุณกัปตันรับรายได้ไปสี่ล้านกว่าบาทแล้ว แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับก็ลาออกจากงานประจำและกลับไปอยู่บ้านตัวเองแล้วนะครับที่ประเทศกัมพูชา นะครับ ต่อไปคือน้องเอเชีย น้องเอเชียอายุ สิบแปด ปีนะครับ ยังเรียนอยู่เลยนะครับ น้องไม่มีประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ไม่มีประสบการณ์ในการหาเงินส่วนใหญ่ก็คือที่ผ่านๆมาก็คือขอขอเงินพ่อแม่ใช้นะครับ แต่พอน้องมาทำอินดีมน้องสามารถทำได้ปัจจุบันรับรายได้ไป แปดแสนกว่าบาทแล้ว นะครับ บางเดือนก็เดือนละแสน บางเดือนก็เดือนละ ห้าหกหมื่นอย่างเงี้ย นะครับ น้องทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ นะครับ ท่านต่อไปอีกสองท่านคือยายบุกับยายพันธุ์อายุ แปดสิบ นะครับ นั่งตำหมากอยู่ที่บ้านนะครับ ยายบุเนี่ยนะครับ รับรายได้ไป สามล้านกว่าบาทแล้ว นะครับ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละ ห้าหกหมื่น ยายพันธุ์นะครับ มีรายได้ต่อวันวันละ สี่พัน กว่าบาท ทำไมเขาทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ บุคคลเหล่านี้นะครับ ผมบอกเลยว่าอินดีมทำง่าย ง่ายมากๆเลย ขอแค่ทุกคนเปิดใจนะครับ ยอมรับสิ่งใหม่ นะครับ วันนี้เราไม่เคยทำ เราก็แค่สมัครเข้ามาเรียนรู้ นะครับ จากที่เราไม่มีความรู้เราก็จะได้มีความรู้ แล้วเอาความรู้ไปลงมือทำอ่า เมื่อเราลงมือทำแล้ว เราก็เริ่มมีทักษะนะครับ แล้วก็รายได้มันก็จะตามมาเอง อ่า ยังมีอีกตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ หลากหลายอาชีพ เช่น ชาวไร่ชาวนา ชาวสวน กรรมกรก่อสร้าง พนักงานประจำ ข้าราชการอาชีพครูทหารตำรวจนะครับ ก็มาทำอินดีมกันเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้สมาชิกของอินดีมมีอยู่ สองแสน กว่าคนละ นะครับ นี่คือหลักฐานของ ความสำเร็จ คำว่าความสำเร็จไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นความสำเร็จที่มีรายได้กันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละ สี่พัน อาทิตย์ละ แปดพัน อาทิตย์ละ ห้าหกหมื่น อาทิตย์ละแสนอย่างเงี้ยครับ นี่คือหลักฐานในการรับรายได้ของพวกเรา นะครับ เอามาโชว์ให้ดู อ่ะ ทีนี้การเริ่มต้นของ อินดีม หนึ่ง สมัครฟรีเข้ามา แน่นอนครับ การที่เราจะมาสร้างกำไรจากเขามาเอาเงินของเขาเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีการเปิดแฟรนไชส์นะครับ หรือซื้อสินค้าอุดหนุนเขาหน่อยนะครับ เพื่อเป็น partner เพื่อเป็นสมาชิกของเขาครั้งแรกครั้งเดียวในการเริ่มต้น นะครับ แพ็กเกจแรกคือแพ็กเกจ เอส พี เอส พี เริ่มต้นด้วยการซื้อสินค้าชุดละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครก็ตามที่สมัครเข้ามาในแพ็กเกจนี้จะสามารถสร้างรายได้สูงสุด ห้าพันสองร้อย บาทต่อวัน จำแผนค่าจับคู่ได้ใช่ไหมครับ ค่าจับคู่คือมาหนึ่งคู่ได้เท่าไหร่ครับ สี่พัน มาสองคู่ได้ แปดพัน อ่า แปดพัน เกิน ห้าพันสองร้อย แล้วก็ตัดทิ้งเลย สองพันแปดร้อย แล้วก็จ่ายให้เราสูงสุดวันนั้นแค่ ห้าพันสองร้อย นะครับ ทีนี้สำหรับใครนะครับที่สมัครเข้ามาในแพ็กเกจ เอส พี เอฟ นะครับ จะสามารถสร้างรายได้สูงสุด ห้าพันสองร้อย บาทเหมือนกัน นะครับ แล้วก็แพ็กเกจนี้เริ่มต้นด้วยการซื้อสินค้าชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท อ้าว ทำไมราคามันต่างกันนะครับ ทั้งๆที่สร้างรายได้สูงสุด ห้าพันสองร้อย บาทเหมือนกันนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ทุกคนว่า ณ ตอนนี้ อินดีมได้ออกเหรียญ แอนโทเค็น นะครับ ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอล นะครับ เอามาแจกให้กับพวกเรานะครับ เราสามารถถือครองแล้วเอาไปขายบนกระดานเทรดได้ นะครับ ซึ่งแพ็กเกจแรกนะครับ เอส พี แจกอยู่ที่ สองร้อย เหรียญ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้นะครับว่า แอนโทเค็น คืออะไร แล้วเราจะได้รางวัลอะไรยังไง ได้รับบิตคอยน์ยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทำมาให้ ส่วนแพ็กเกจ เอส พี เอฟ นะครับก็ indeem แถมเหรียญแอนให้อยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญ มันต่างกันตรงนี้ครับ อ่าแพ็กเกจสุดท้ายเป็นแพ็กเกจที่คนสมัครเข้ามาเยอะมาก นะครับคือแพ็กเกจ แอล พี เอฟ แอล พี เอฟ เริ่มต้นด้วยการซื้อสินค้าชุดละ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่าแพ็กเกจนี้สามารถสร้างรายได้สูงสุด ห้าพันสองร้อย บาทต่อวันเอาขออภัย กราบขออภัยแพ็กเกจนี้สร้างรายได้สูงสุด สี่หมื่น บาทต่อวัน นะครับเช่นมาหนึ่งคู่ก็ สี่พัน มาสองคู่ก็ แปดพัน มาสามคู่ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน มาสิบคู่ก็คือ สี่หมื่น นะครับ limit การจ่ายของ indeem จ่ายให้เรานะครับเขาไม่สามารถจ่ายให้เราสูงกว่านี้ได้เช่น สมมติว่าวันนั้นเรามีรายได้อยู่ที่ ห้าหมื่น บาท หกหมื่น บาทหรือแสนหนึ่งอย่างเงี้ยเขาไม่จ่ายให้เรานะเขาจะตัดทิ้งเลย แล้วก็จ่ายให้เราอยู่ที่ สี่หมื่น บาท นะครับการลงทุนของเรานะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงหลายๆคนชอบพูดแบบนี้ การลงทุนมีความเสี่ยงแต่ผมขอเติมให้ มันเสี่ยงยิ่งกว่าถ้าเราไม่รู้จักคำว่าลงทุน นะครับผมเคยทำงานประจำมาหลายปีไม่ตอบโจทย์ชีวิตแต่พอผมหันมาทำในสิ่งที่ผมไม่ชอบ ไม่ถนัด นะครับแต่พอมันมีรายได้ที่ผลลัพธ์มันตอบโจทย์ชีวิตจากที่ไม่ชอบกลายเป็นรักเลยตอนนี้จากที่ไม่ถนัดนะครับพอเราเรียนรู้ฝึกฝนเรียนรู้ฝึกฝนทุกวันนะครับเราก็สามารถที่จะเก่งได้ถนัดได้ นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว INDEEM นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากสร้างรายได้แบบนี้ ติดต่อมาหาผมโดยตรงนะครับหรือติดต่อไปหาคนที่แชร์คลิปนี้ไปให้คุณเลยก็ได้นะครับเขาเป็นสมาชิก INDEEM เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับท่านใดที่มีคำถามเก็บคำถามไว้ไปถามผู้แนะนำของท่านเอาเองนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ